ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะไปขึ้นหอคอยพระจันทร์เสี้ยวนะฮะในส่วนของข้างแรมกันนั่นเองนะครับ โหดกว่า เด็ดกว่าแรงกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้เหมือนนะฮะกับดาบพิฆาตอสูรนะฮะที่ข้างขึ้นโหดนะฮะแต่ฝั่งนี้นะครับของวันพันแมนนะครับเป็นข้างแรมที่โหดกว่านั่นเองเดี๋ยวเราจะไปเจอกันนะครับกับราชาใต้ดินนะฮะขั้น2นะว่าร่าง SSR บวกนั่นเองครับว่าจะโหดถึกเถื่อนขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับการต่อสู้นะฮะในสนามที่1นะฮะจะมีกีกี้เรียงกันเต็มโอ้โหเต็มไปหมดนะฮะและเราก็จะไปเจอนะครับกับราชาใต้ดินนะฮะที่เขียนว่าจีนอส <laughs> อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ยเจนอสเหรอเจนอสเจนอสก็เจนอสครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยนะฮะในส่วนราชาใต้ดินนะฮะที่มีชื่อว่าเจนอสกันเลยนะครับสำหรับสนามแรกนะฮะจะเป็นอย่างไรมานะฮะสำหรับราชาน่านฟ้าครับได้เปิดเป็น skill เข้ามาก่อนนะความเร็วสูงโฮโลเทนซื้อเทโคยซัดเข้าไปหนึ่งทีติด stun ไปหนึ่งครั้งแล้วก็โจมตีสวนกลับคืนมาหนึ่งทีจากกิกกี้และตามด้วยอะตอมิกเกตันฟันฟันซัดเข้าไป7ล้าน4แล้วก็ยังฟันฟันต่อซ้ำเข้าไปหนึ่งที9ล้าน7ตามด้วยหมาเฝ้าแบนแมนนะโอ้โหแต่อีกฝ่ายสวนกลับคืนมาก่อนหนึ่งครั้งและโคโรนีไซแท็กโคอีกซัดสวนกลับคืนมาตามด้วยครับโจมตีจากลูกกรองอีกหนึ่งครั้งหนึ่งโอ้โหซัดเข้ามาหนึ่งทีและยังโจมตีซัดเข้าไปอีกหนึ่งต่อโจมตีมาอีกหนึ่งทีนะฮะจากตัวสีเขียวแล้วก็ตัวสีเหลืองซ้ำอีกหนึ่งที่แล้วฝั่งนี้ครับฝั่งสีเหลืองโอ้โหไล่ซันหนักๆแน่นๆและตามด้วย ultimate skill จากราชาน่านฟ้าติด stun เข้าไป2ตัวอีกโอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหเกินไปหรือเปล่าคราวนี้ครับกระบองเหล็กครับเต็มตัว ultimate skill เปิดซัดเข้าไปก่อนหนึ่งที6ล้าน1แสนติดโลมยาทอเรียบร้อยแล้วก็ซัดเข้าไปอีก12ล้านโอ้โหติดมยาทอเข้าไป3ตัวแล้วทัตสึมากิครับฟูยุไคเคเตะจังหวะนี้ยกหินทำลายฟ้าซัดเข้าไป12ล้าน damage อัศวินกลับเคลื่อนจังหวะนี้ครับเตรียมตัวปาดหน้าเค้กแต่ว่าข้ามไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหและโคโรนีไซแทโคยซัดสวนกลับคืนมาอีกหนึ่งรอบครับยังไงต่อจังหวะนี้โจมตีสวนกลับคืนมานะฮะจากฝั่งตัวละครกิกกี้แล้วอะตอมิกครับกีซันฟาดฟันจังหวะนี้ซัดสวนกลับคืนไปเครื่องร้อนนะฮะจะทำให้ทุกอย่างนะฮะค้างไปหมดโอ้โหซัดเข้าไป19ล้าน damage หายไปหนึ่งแถบก็ยังฟาดฟันต่อซ้ำเข้าไปหนึ่งที9ล้าน4แสน damage ตามด้วยราชาน่านฟ้าครับ ultimate skill สวนกลับคืนมายังติด stun นะครับสำหรับปู่บอมหมาเฝ้าบ้านแมนครับแฟดทะลวงซัดสวนกลับคืนไป12ล้าน damage ตามด้วยฮะตัวละครฮะโจมตีสวนกลับคืนมาหนึ่งทีลูกกอกนะฮะ เจอลูนเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วก็บองเหล็กซัดเข้าไปหนึ่งที6,200,000แต่อย่างซ้ำต่อซ้ำอีกหนึ่งรอบโอ้โหตามด้วยฟูยุไข่เคียเตทัสสื่อมากี่ซัดเข้าไปหนึ่งรอบยังติดตัวละครนะฮะอย่างราชานั่นฟ้าสวิงขับเคลื่อนปาดหน้าเค้กจังหวะนี้เจาะโลไม่เข้านะครับท่านผู้ชมตามด้วยฮะกีกี้ครับเตรียมตัว ultimate skill ไม่ใช่ฮะราชาด้านฟ้าซัดสวนกับคืนมาอีกหนึ่งรอบแล้วอย่างซัดตามต่ออีกหนึ่งทีฮะปู่บอมแทบไม่ได้ออก skill เลยนะครับอะตอมิกคิซันฟาดฟันจังหวะนี้ยังติดโล่อีกหนึ่งรอบแต่ยังฟาดฟันนะฮะลบโล่โล่หายไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมนจะปิดฉากหรือเปล่าที่เป็น skill ซัดเข้าไปแฟดทะลวงจังหวะนี้เข้าไป1,400,000แล้วน่าจะปิดฉากด้วยกระบองเหล็กจังหวะนี้หมุนบ้าข้างเรียบร้อยฮะคราวนี้ครับสู่ turn ที่2หรือรอบที่2นะฮะมาเจอฝั่งกับปีศาจกับปีศาจด้วยกันโซนิกครับเตรียมตัวฝังสี่เงาจะเป็น skill เปิดเข้าไปจังหวะนี้ยัดเข้าไปเลยทีกีกี้ติดไม่ย่อท้อเรียบร้อยคราวนี้ครับโอ้โหมีเลือดนะฮะมีเลือดสำรองด้วยนะครับสำหรับราชาใต้ดินนะท่านผู้ชม ultimate skill ครับซัดเข้าไปจากอาชูล่าซัดเข้าไป6,800,000อีกแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบติดโล่พยาทอไปเรียบร้อยเกวินเตะซ้ำหนึ่งรอบตามด้วยต่อยซัดเข้ามานะฮะแถวตรงๆนะครับสำหรับตัวละครกิกกี้และสไลด์ stun จังหวะนี้สวนกลับคืนไปนะครับสำหรับเกวินยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบฮะติด stun เข้าไป2ตัวเรียบร้อยเกวินไล่เตะตามซ้ำแล้ว ultimate skill ซัดเข้ามาหนึ่งที10 ล้าน damage โอ้โหท่านผู้ชมติดนะฮะติดนะฮะติดไฟแบบใหม่ด้วยฮะท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร ultimate skill จากอาชูล่าซัดหน้าเข้าไปหนึ่งที7,400,000แล้วไม่เป็นไรฮะโอ้โหติดไม่ยอทอเรียบร้อยนะฮะไม่ใช่ไม่เป็นไรแล้วยุงแดงไล่โจมตีซ้ำจังหวะนี้โอ้โหเพลิงบรรลัยกันซ้ำไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหยังติดนะฮะโอ้โหแล้วติดเพลิงบรรลัยกันนี่ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ damage เท่าไหร่ผมมองไม่ทันยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปก่อนหนึ่งรอบแล้วระเบิดอีกซ้ำหนึ่งรอบแล้ว ultimate skill สวนกลับคืนมาซัดเข้ามา2,800,000คราวนี้ฮะติดไฟเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเกวิน ultimate skill สวนกลับคืนไปจากอาชูล่าและยังไงต่อครับหมัดฮุกสวนกลับคืนมา3,500,000แล้วต่อยเข้าไปหนึ่งทีตีกันต่อครับดูซิว่าจะเป็นยังไงซับเข้ามาหนึ่งรอบยังติดโล่นะครับสำหรับบาคุซันยุงแดงครับไล่โจมตีธรรมดาก่อนนะฮะแต่ลูนไปก่อนหนึ่งทียุงแดงไล่โจมตีซัดเข้าไป1 3,200,000แล้วตามด้วยโซนิกครับเปิด ultimate skill ในรอบที่2ยัดเข้ามาก่อนหนึ่งทีบากเข้าไป6,500,000โอ้โหเกวินเตะซ้ำอีกหนึ่งทีครับ ต่อยธรรมดาเข้ามาหนึ่งครั้งแล้ว ultimate skill มาฮะจากราชาใต้ดินโอ้โห ติดไฟใหม่ฮะลูกไฟใหม่4ตัวนะฮะโอ้โหแรงจริงๆครับยุงแดงไล่โจมตีซ้ำตามต่ออีกหนึ่งครั้งติดโล่ไม่ยอท้อเรียบร้อยเกวินเตะซ้ำสวยกลับขึ้นไปนะฮะใส่ราชาใต้ดินและ ultimate skill สไลด์ stun จังหวะนี้ซัดเข้ามาและไฟครับเตรียมตัวระเบิดระเบิดบึ้ม ระเบิดน่าจะแรงจะจัดฮะ ขยับทีระเบิดทีแล้ว ultimate skill สวนกลับคืนมาฮะดาบเสียบประจานซัดเข้าไป10 ล้าน damage แล้วก็ระเบิดโอ้โหติดไม่ย่อท้อไปเรียบร้อยครับ ultimate skill จากอาชูล่าสวนกลับคืนไปหนึ่งรอบครับ7,400,000ยังเข่าสุดอยู่นะครับสำหรับราชาใต้ดิน ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบครับแล้วบาคูซันฝั่งเราก็เตรียมตัวสับไม้ มึงสับพิฆาตซัดเข้าไป4,100,000แล้วยังไงต่อฮะต่อยสวยกลับคืนมา8,700,000เฮ้ย870,000ครับอาจุล่าครับตัวจะมี skill สวนกลับคืนไปหนึ่งรอบฮะตอนนี้ก็จบไปอีกรอบหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมยุงแดงครับไล่โจมตีซัดไปก่อนหนึ่งทีครับก็จะเริ่มในส่วนของ รอบที่3ส่วนนี้ครับเต็มตัวฝั่งซิง ultimate skill ย้ายเข้าไปใส่ราชาใต้ดินไปหนึ่งครั้งครับ9,100,000ลงไปนอนแดนเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม เรียบร้อยฮะ ขนาดนะฮะในส่วนของ เสี้ยวพระจันทร์นะครับ ข้างขึ้นนะข้างแรมนะก็ยังไม่โหดมากสักเท่าไหร่นั่นเองครับเก็บวินสบายสถานสวนกับขึ้นไปยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วเกเร็วกันชมครับ ultimate skill จังหวะนี้ แต่สวนกลับขึ้นมาก่อนแล้วสะท้อน damage เรียบร้อยฮะติดโล่ไม่ย่อท้อไปหนึ่งทีครับคราวนี้ครับตามด้วยตัวละครอย่างบาคุซันครับเตรียมพาพิฆาตน่าจะดับศูนย์ไปในรอบนี้เรียบร้อยฮะเราก็ชนะไปเลยครับสำหรับราชาทะเลลึกราชาใต้ดินนั่นเองนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับวันนี้นะฮะeieiko ฮอสกิคนเดิมคนนี้นะฮะก็พานะฮะมาดูนะครับ skill นะฮะ Ultimate Skill ของราชาใต้ดินนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ